สุดทึ่งปราสาทนครวัดมรดกโลก
สวยมากนะครับ นะครับ
เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงาม เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก มีอายุเก่าถึง แปดร้อย กว่าปี
เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
มนต์เสน่ห์ของนครวัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมส่งทั่วไทยพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ ปราสาทนครวัดนะครับของ ประเทศกัมพูชานะครับอยู่ที่ เสียมเรียบนะครับนี่คือปราสาทที่ มีเนื้อที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับแล้วก็เป็นวัฒนธรรมของโลกด้วยนะครับ มีเนื้อที่ใหญ่มากนะครับสวยงามจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับโอเคนะครับท่านครับนี่คือนครวัดนะครับที่เป็นปราสาทนครวัดที่แหล่งสำคัญของประเทศกัมพูชานะครับ
จุดตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามน้ำไปหาปราสาทนครวัดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะข้ามไปปราสาทนครวัดจะถ่ายเก็บภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็มีผู้คนมามากพอสมควรนะครับ เดินข้ามสะพานไปดูปราสาท นครวัดนะครับ
ครับนี่คือนครวัดนะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับ ถือว่าเป็นมรดกโลกที่เก่าแก่และก็ มีเนื้อที่ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
จุดตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำอยู่ด้านหน้าของปราสาทนครวัดนะครับ ก็จะสร้างลงด้วยหินเป็นชั้นๆลงไปนะครับ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นสนามหญ้าแล้วก็ตัวปราสาทนี้จะทอดยาวเชื่อมติดต่อกันนะครับ เป็นศิลปะที่งดงามมากครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมของชาวโบราณ ยุคศตวรรษที่สิบสองรวมแล้วก็ราวๆ เจ็ดแปดร้อย กว่าปีที่ผ่านมาครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งสมัยยุคนู้นทำได้แบบนี้ เครื่องจักรหรือจักรกลต่างๆ ไม่มีแบบนี้ทำได้แบบนี้ถือว่ามหัศจรรย์ของโลกนะครับ จึงได้ยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ และตอนนี้ก็ได้ขึ้นเป็น จดทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสอง
นี่ก็มาถ่ายข้างในให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จาก ปราสาทนครวัดนะครับ เดี๋ยวเดินออกไป ด้านนอกก็จะเห็น ห้ายอดนะครับ ตรงนี้สวยมากนะครับ นี่ครับ
จุดตรงนี้ก็เชื่อมต่อไปหาปราสาทนะครับ จะเป็นทางเดินยาวไปถึงจุดปราสาท จะเป็นมุมที่สวยงดงามมากครับท่านผู้ชม มนต์เสน่ห์ของนครวัด ถ้าย้อนอดีตไป เจ็ดแปดร้อย ปี ณ สถานที่ตรงนี้ผมว่าน่าจะเจริญรุ่งเรืองมาก ในยุคอาณาจักรของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง
ครับจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้คือปราสาท นครวัดนะครับของประเทศกัมพูชานะครับ เป็นมรดกโลก ที่ ของ จังหวัดเสียมเรียบขึ้นอยู่ประเทศกัมพูชานะครับ เป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่ มีอาณาจักรที่กว้างที่สุดในโลกนะครับ
ปราสาทนครวัดได้เริ่มสร้างในกลางพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด ในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง เพื่อบูชาแด่พระวิษณุหรือพระนารายณ์ ในปีพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ชาวจามได้บุกรุกขอม ทำให้พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ต้องย้ายเมืองหลวงไปที่เมือง นครหลวง หรือเสียมราฐในปัจจุบัน หลังจากนั้น พระองค์จึงสร้างเมืองนครธม และปราสาทบายน ห่างจากปราสาทนครวัดไปทางเหนือ เพื่อเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ของชาวขอม นครวัดมีพื้นที่ รวมถึง หนึ่งจุดหก ตารางกิโลเมตร จึงได้ชื่อว่าเป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีคูน้ำและกำแพงแก้วล้อมรอบองค์พระปราสาทประธานและปราสาทเล็กสี่ด้าน อันเป็นการจำลองลักษณะจักรวาลตามคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดู อีกทั้งภายในปราสาทยังเต็มไปด้วยผล งานศิลปกรรมที่ล้ำค่ามากมายอาทิภาพแกะสลักนางอักษรหรืออักษราที่โด่งดังไปทั่วโลก รวมไปถึงรายละเอียดส่วนประกอบต่างๆของปราสาทที่ยากจะหาที่ไหนเทียบเคียงได้ นครวัดซุกซ่อนตัวตนจากโลกภายนอกอยู่หลายร้อยปี เนื่องจากปัญหาภายในของอาณาจักรเขมรโบราณ จนกระทั่งกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ฮองรีมูโอ ผู้เป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศสได้นำพานครวัดแห่งนี้ได้ให้โลกรู้จัก ผ่านทางผลงานของเขาตามด้วยประโยชน์อันลือลั่นของ อาโนโจเซฟ ทรอยปี นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษได้มาเยือนนครวัดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่ได้กล่าวว่าซึ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกอยากมาเยี่ยมชมนครวัดกับตาตัวเองสักครั้งในชีวิต ต่อมานครวัดได้รับการยกย่องจากทั่วโลกว่าสวยงาม งดงามมาก และได้ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
ไม่น่าเชื่อว่าจะสมบูรณ์สวยงามขนาดนี้เป็นภาพที่มีอายุเก่าแก่นับ น่าจะ เจ็ดแปดร้อย ปีได้ครับ ณที่ผมยืนอยู่จุดตรงนี้ก็คือเป็นนครวัดนะครับ เป็นสถานโบราณที่เก่าและศักดิ์สิทธิ์ของชาวกัมพูชานะครับ ถือว่าเป็น สถานที่สำคัญ นะครับ เป็น มรดกโลกนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ คือ นครวัดนะครับ นครวัดของประเทศกัมพูชานะครับ สร้างได้ใหญ่มากนะครับ มีเนื้อที่ ใหญ่ที่สุด ติดอันดับหนึ่งที่หนึ่งของโลกเลยนะครับ เป็นสถานที่โบราณที่สร้างได้ ใหญ่ อลังการมากนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้ผมต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ที่นครวัด ประเทศกัมพูชานะครับเป็นสถานที่ ที่สวยงามมากนะครับ เป็นอารยธรรมอารยธรรมที่เก่าแก่มากนะครับ ที่ สร้างได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ในยุคสมัย เจ็ดแปดร้อย ปียุคที่ไม่มี เครื่องจักรกลนะครับ ใช้แรงงานคนทั้งนั้นเลยนะครับ ที่สร้างเหมือนนครวัดนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ ใหญ่มากและก็เป็นสถานที่สำคัญของ ภูมิภาคตรงนี้นะครับ เป็น คิดว่าตรงนี้ เจ็ดแปดร้อย ปีก่อนน่าจะเป็น แหล่งที่ รุ่งเรืองมากนะครับ ยุคนู้นนะครับ สมัยพระเจ้าวรมันนะครับ องค์ที่สองหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถือว่า เป็นยุคที่รุ่งเรืองมากนะครับ ตรงนี้ ถือว่าเป็น มรดกโลก อ่าขึ้นเป็นลงทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ จุดตรงนี้ถือว่า สำคัญที่สุดของภูมิภาคนี้หรือว่าของ ประเทศกัมพูชานะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ